วิธีการเข้าสายปั๊มซับเมอร์สครับ ต้องใช้ความละเมียดละไมพิถีพิถันค่อนข้างสูงครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ปั๊มจะไม่ทำงาน งานจะไม่จบ อันดับแรกก็ต้องตัดสายไฟ รอยตัดรอยต่อต้องไม่เท่ากันนะครับ ต้องไม่เสมอกัน แต่ตอนนี้มันเสมอกันนะครับ เดี๋ยวนายช่างพี่โด จะตัดลดหลั่นกันลงไปนะครับ นี่นะครับ เสร็จเป็นหนึ่งข้าง สายอีกข้างหนึ่งนะครับ มาดูว่าสายฝั่งไหนเราตัด สั้นยาวขนาดไหนก็มาเทียบกับสายฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะไปเข้ากันพอดี สายก็จะมี3สีครับ ดำน้ำตาล แล้วก็ฟ้าหรือน้ำเงิน อันนี้เป็นสายมาตรฐานครับ อันดับแรกก็ ท่อหดท่อย่นนะครับ แล้วแต่จะเรียก สวมเข้าไปก่อน พันสายก่อนครับ แต่มันจะพอดีเป๊ะๆเลยเห็นไหมฮะ เรียบร้อยก็จะเป็นออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับเห็นไหมสายก็จะพอดีพอดีกัน มันจะไม่ตะปุ่มตะป่ำนะครับ งานช่างคืองานศิลป์ครับ สวยงามแบบนี้เลย กว่านี้ก็นางฟ้าแล้วฮะ จุดสำคัญตรงนี้ครับ ก็คือการปัดกลีครับ เพื่อความแน่นหนา เพื่อไม่ให้สายหลวม สายหลุดนะครับ เพราะว่าถ้าสายหลวมหรือสายหลุด อาจจะก่อให้เกิดความร้อน ปั๊มไหม้ได้นะครับ หรือว่าปั๊มรวนเลยทีเดียว แล้วก็ปั๊มจะไม่ทำงาน งานก็จะไม่จบ นะครับ ก็บัดกรีทั้ง3สายครับ ให้ความร้อนแล้วก็ตะกั่วใส่ สังเกตปากพี่ช่างเขาจะบริกรรม คาถาในใจด้วยนะครับท่องคาถาประกับไปด้วย เพื่อความแน่นหนา
ต่อความ ต่อความ
ได้ฮะ แล้วก็เลื่อนท่อย่นมาให้ตรงรอยต่อ ทดสอบดึงแล้วนะฮะนี่ไม่หลุดนะครับแล้วก็สายมันก็จะ เหยียดตรงด้วยนะพอดึง แล้วก็ให้ความร้อนท่อย่น ให้แนบสนิท ไม่ให้มีพื้นที่ว่างเลยนะครับ ดูครับ พื้นที่ว่างระหว่างสายไฟจะไม่มีนะฮะ จะแน่นมาก ต่อไปจะเป็นหนาแล้วครับตอนนี้แน่นแล้ว ทั้งแน่นทั้งหนา เริ่มด้วยเทปละลาย
ไปกลับสองรอบครับผม
ไปกลับ2รอบนะครับเทปละลาย
ไปหนึ่งกลับหนึ่ง
ไป1กลับ1
เป็นสองครับ
ครับก็เป็น2รอบนะครับเนี่ยรอบกลับแล้วครับ อันนี้สำหรับเทปละลายนะฮะ เส้นก็ทำเหมือนกันครับ ไป1กลับ1ในรอบแรกนะฮะ ครบ3เส้น ไป1กลับ1นะฮะ สวยงามนะครับ สายจะเป็นระเบียบมากว้าว ต่อไปก็เทปละลายอีกนะครับอันนี้พันรวม3เส้นนะครับเมื่อกี้พันแยก ไปกลับนะครับอันนี้ไปกลับเส้นยาวเลย การจัดระเบียบสายไปในตัวด้วยนะครับ ถ้าสายไม่เป็นระเบียบเวลาหย่อนก็อาจจะมีปัญหาติดขัด ขากลับแล้วครับเมื่อกี้ขาไป เฉพาะเทปละลาย2ชั้นครับ อันนี้จะรีบจะร้อนไม่ได้เลยนะครับถ้ารีบถ้าร้อนในขั้นตอนนี้นี่ งานไม่จบครับ ถ้าหย่อนท่อลงไปต้องลื้อขึ้นมาอีกนะครับถ้ามีปัญหาถ้ามีอาราม ต่อไปก็จะเป็นเทปพันสายไฟธรรมดาครับ เราใช้ 3M นะฮะ พันสองรอบก็ 6M พันสามรอบก็ 9M พันสี่รอบก็ 12M ครับ หยอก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  <laughs> โอ้ช่างเราทาแป้งหนวดขาวเลย <laughs>
เดี๋ยวเขามอมช่องหลัง
บอก เดินออกก่อนนะฮะไปกลับ ของทุกอย่างครับเป็นมีศาสตร์และมีศิลป์ของตัวเองนะครับ ไปกลับครับ หมดเป็นม้วนนะครับแค่เข้าสาย
เออ
เรียบร้อย เสร็จพิธี เป่าคาถาไหม เที่ยงเรียบร้อยครับเราต้องเข้าสายไปอีกครับ
เขาสามารถเลย
ไปถ้าไม่ตรงก็ตัดก็ได้ครับ แต่พี่ช่างจะเข้าให้ดู สวมเข้าไปปั๊บ
อืม
U V W ครับ
วีเป็นดำ
ใส่ปลอกสายเข้าไป
วีเป็นน้ำตาลนะครับผมถ้า PYPP
ครับ
W เป็นสีฟ้าครับผม
นั่นแหละฮะ เขาเก็บปลายสายเห็นไหมครับ เพื่อจะให้แน่น
เออ
แล้วก็สวมเข้าไปปั๊บ บีบ ให้แน่นนะ เรียบร้อยเสร็จพิธี นะครับนี่ขอบคุณพี่ช่างโด บ๊ายบายหน่อยครับ บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยนี่ <laughs> รายการพี่เขียว